ก่อนจะไปอียิปต์นะคะ เด็กๆเวลาเรียนเรื่องนี้ทุกปีนะคะ เด็กเขาก็จะถามแบบตลกๆอะค่ะว่าอาจารย์ทำไมสฟิงซ์ของกรีก หัวของสฟิงซ์เป็นผู้หญิง แล้วทำไมสฟิงซ์ของอียิปต์หัวเป็นผู้ชายหรือเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ ในหนังสือมันไม่ได้อธิบายอะค่ะ ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทำไมนั้นครูก็จะบอกว่าเอ้ยครูก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวครูจะบินไปอียิปต์มาบอกเธอนะ ไปหาข้อมูลมาบอกเธอนะ แล้วพอได้บินไปเห็นจริงๆ แล้วก็ได้เรียนรู้จากไกด์ท้องถิ่น ก็ทำให้ทราบว่าทำไมสฟิงซ์จึงเป็นเพศชาย เนื่องจากว่าฟาโรห์ของอียิปต์จะเป็นผู้ชายนั้น ความยิ่งใหญ่ของฟาโรห์มันก็จะเกี่ยวข้องกับสฟิงซ์แล้วก็เกี่ยวข้องกับพีระมิดด้วย ก็ทำให้ตัวเองนึกถึงบทเรียนที่เราสอนในห้องเรียน ก็ถ่ายรูปมารูปสฟิงซ์รูปพีระมิด ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องที่เราเคยสอนนักเรียนเพื่อนำมาประกอบในการสอนในห้องเรียนสำหรับการสอนขั้นที่หนึ่งในการสอนทุกทุกวิชาก็จะต้องมีขั้น warm up นะคะ ก็คือขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ตัวเองก็จะเอ่ยถึงสฟิงซ์จากที่นักเรียนเรียนมาแล้วในคราวที่แล้วว่ามีอะไรบ้างครูก็จะถามนักเรียนเพื่อทบทวนความจำค่ะ อันนี้คือขั้น warm up ค่ะ Last period we learn about Sphinx. Can you remember about that story? Yes, okay. I would like you to tell me the vocabularies about that story. Just one word that you can remember. Please tell me one word about that story. Who can remember? Just one word, just one word.
พีระมิด
Pyramid. Good, pyramid. Who can remember? Oh, last time many weeks ago.
Valley of the King.
Valley of the King. Very good. And who else? Who else? About the Sphinx? Who can remember? Okay. What, what is it?
Sphinx.
Sphinx. Yes, we study about Sphinx. So the, the important one is Sphinx. What is in the pyramid? Tomb. Good. Yes, that word tomb, tomb. And can you remember the great temple from the story?
The temple is
Karnak.
Karnak. Very good. Karnak. สำหรับขั้นต่อไปก็จะเป็นขั้น presentation คือนำเสนอ ขั้นนำเสนอก็คือครูถามนักเรียน เพราะว่าตอนที่คุณครูอยู่อียิปต์พอเห็นสถานที่สำคัญครูก็เลยคิดในใจ เออเราน่าจะเขียนโปสการ์ดจากส่งโปสการ์ดให้นักเรียนนะ ก็เลยถ่ายภาพแล้วก็เลือกรูปอะค่ะ แล้วก็ไปอัดรูปมาแล้วก็ส่งโปสการ์ดเขียนข้างหลังเป็นปริศนา เพราะว่าเราไปเมืองที่มันมีปริศนาเยอะมาก ก็เลยเขียนปริศนาก็คือคำถาม แล้วก็ส่งโปสการ์ดมาให้นักเรียนทุกคน ด้านหลังของโปสการ์ดก็จะเขียนคำถามเอาไว้ แล้วก็ให้นักเรียนค้นคำตอบเองเมื่อคุณครูกลับมาแล้ว ในชั่วโมงถัดไปที่คุณครูเจอนักเรียนหลังจากกลับจากอียิปต์แล้ว นักเรียนทุกคนที่ได้โปสการ์ดและคำถามนั้นจะต้องมาตอบคำถามครู When I went to Egypt, I took many pictures for you and I sent many postcards to you. Please show me your postcard. Please show me your postcard. Okay, very good, very good. Now, please show me your postcard again and read the sentence at the back of your postcard. Okay, you can you read it, please? Stand up.
Hello, Fai. How are you? I hope you enjoy your vacation very much. I have a good time and enjoy my trip in Egypt. So I send this picture to you with a question. Please give me the answer in my class next term.
Okay, very good. Can you read the question for your friends, please?
What is the name of this jar?
Who can guess the answer? Who can guess the answer? Do you know? Don't worry about the answer. Don't worry. It's, it's true or false. Don't worry. It's right or wrong. The name of this jar. Can you tell? Maybe it's quite difficult. Can you tell me the answer? Because I ask you when you get when you got this postcard, you have to find the answer. Okay? So what is the answer?
A canopic jar.
Repeat after her, please. Okay, very good. Thank you. Canopic jar ก็คือนักเรียนจะเห็นมันเป็นจา จาก็คือเป็นรูปอะไรคะ
เป็นโถ
อ่าเป็นโถนะคะ เป็นโถ แล้วก็จะมีในเนี้ยมีมีโถทั้งหมดกี่ชนิดคะอ่าสี่ชนิด แล้วก็ในแต่ละแต่ละโถเนี่ยก็จะใส่ส่วนประกอบในร่างกายของฟาโรห์ซึ่งฟาโรห์สิ้นพระชนม์ใช่ไหมคะ ก็จะเอาส่วนสำคัญทั้งหมดเนี่ยมาใส่ในในในจาอันนี้นะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ที่ไหน ไปไว้ที่ไหนคะ เอาไปไว้ใน ใช่ค่ะ ถูกต้องเก็บไว้คู่กันกับตัวศพนะคะ ตัวศพของพระองค์ท่าน โอเคไหมคะ อ้าว next one.
Hello, Toy. How are you? I am very happy in Egypt. I want you to come and see the beautiful place by yourself, but impossible. So I send this picture to you with a question. And
Okay, please read the question for your friends.
this is the funerary monument for of the famous female pharaoh, and can you tell me her name, please?
Can you tell me the name of the female pharaoh? What is her name?
Her name is Hatshepsut.
Oh, very good. <laughs> Very good. การที่ได้ส่งรูปภาพนะคะ เกี่ยวกับสถานที่สำคัญสำคัญจากประเทศอียิปต์มาให้นักเรียนในโปสการ์ดนะคะ ถามว่ามีความสำคัญอย่างไร ก็สำคัญมาก อย่างน้อยนักเรียนก็ดีใจที่ได้โปสการ์ดจากครู แล้วก็รู้สึกดีว่าครูคิดถึงเขา อันนี้คือได้ด้านความรู้สึก กับสองก็คือนักเรียนได้ความรู้จากด้านหลังของโปสการ์ดที่ครูตั้งคำถาม หนึ่งคือนักเรียนต้องไปค้นคำตอบเพราะครูบอกเขาว่านักเรียนต้องมาบอกคำตอบครูในชั่วโมง แล้วก็สองก็คือนอกจากตัวเขาได้แล้ว เขาจะต้องเอาคำถามนี้ไปถามเพื่อนในห้อง เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน Okay, everyone, can you see all pictures? Okay, if I would like, I would like every group or every students come to the front of classroom and look at the picture. Stand up, please. Before you make the questions, stand up, please.
เอ๊ะหรือว่า Is this a C ก็พอเนาะ
Is this เออ Is this a C ก็พอ
Can you tell me about duty of Sphinx อะ
I think you finish your questions. Who want to tell me first? Please choose one question from ten. Just one. Just one. Yes, good. Read the question to your friends.
Which pyramid is the highest one?
Which pyramid is the highest one? Who know the answer? Who knows the answer? Which pyramid?
The Great Pyramid.
Great Pyramid. Great Pyramid. Do you know the name? It has
Pyramid Khufu.
Pyramid Khufu. Very good.
นักเรียนพีระมิดที่เห็นในรูปนะคะพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดคือพีระมิดคูฟูนะคะจากที่หนูดูเนี่ยมีพีระมิดใหญ่เนี่ยทั้งหมดอยู่กี่พีระมิดคะ สามแต่ถ้ามองจากมองจากแบบนี้นะคะนักเรียนจะคิดว่าอันที่สูงพีระมิดที่สูงยอดสูงนี่คืออันที่ใหญ่สุดจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะพีระมิดที่ใหญ่สุดอยู่ด้านนี้ค่ะต่อไปคำถามที่สอง the second question who wants to tell your question? Just one, choose one sentence. Okay, you <laughs> read your question, please. One, just one. Number
Two.
number two. Ah, number two. Read your question, please.
Why did the ancient Egyptians make mummy?
Why did the ancient ancient Egyptians make mummies? Who know the answer?
ตอบเป็นภาษาไทยได้ป่ะครับ
Oh yes, you can answer my question in Thai.
ทำให้มันอยู่ได้นานขึ้นนะครับ
ทำให้มันอยู่ได้นานขึ้นถูกหรือผิดคะ ถูกต้องค่ะเพื่อทำให้มันอยู่นานขึ้นนั่นเองนะคะการที่ทำมัมมี่ก็คือเพื่อให้มัมมี่หรือศพของศพของกษัตริย์ทั้งหลายแหล่อยู่ได้นานขึ้นแล้วเป็นความเชื่อของคนอียิปต์โบราณว่ากษัตริย์ฟาโรห์เนี่ยเป็นลูกของเทพเจ้าด้วย Son of God แล้วมีความเชื่อว่าพระองค์หลังจากสิ้นพระชนม์แล้วพระองค์จะมีชีวิตกลับมาใหม่อะค่ะจะฟื้นคืนชีพอันนี้เป็นความเชื่อก็เลยต้องทำมัมมี่ เพื่อ รอเวลาที่พระองค์จะฟื้นคืนชีพมาใหม่โอเคคำถามสุดท้ายค่ะ the last question. Who wants to read your question? ใครเอ่ยคะอยากตอบโอเค one question. Choose one question. Which picture?
Picture number nine.
Picture number nine. Good. Picture number nine.
What is this place?
What
This
is this place?
what is this place?
Good question. This place, the name of this place is Abu Simbel Temple. จากที่สอนแบบเดิมคือใช้เนื้อหาเฉพาะในหนังสือใช่ไหมคะ ก็คิดในหัวไว้ว่า เอ้ย รูปที่เราถ่ายนี่เยอะเราจะทำกิจกรรมอะไรดีที่จะสนุก ก็จะนึกถึงเนื่องจากว่าตัวเองจะถนัดเรื่องเกม แล้วก็ได้ทดลองว่าเกมเป็นการสอนที่สนุก ก็เลยคิดว่า อ้าว สอนเกมแล้วกัน แล้วก็ใช้ภาพนั้นมาประกอบในการเล่นเกมค่ะ โดยที่แบ่งเป็นกลุ่มอะค่ะในการเล่นเกม I will ask you the question.
True or false, the last student of each row has two cards. The first card is true and the second card is false. I will read the sentence about Egypt. The last student, when you hear the sentence and you think it's true, you pass, pass. Example, pass, pass, pass to the first one. And you show, show your card here, okay? If the sentence is true, your group will get one point, okay? The first sentence, the Great Sphinx has the tiger body. True or false? Okay, you the first one, second one, third one. Uh, false. คนที่หนึ่งนะคะ the first one. The answer is false. False. Okay, the question. Everyone listen to the question again. The Great Sphinx has the tiger body. False. True or false? False. False. This one, number four. One point. Okay. The body is not the tiger. The, the body is lion. Very good. Lion. Next one. Number two. Rotate, please. Everyone stand up. Okay, good. The ancient Egyptians put the tombs of pharaohs in the pyramids. And this one, <laughs> นี่คนที่หนึ่งคนที่สอง <laughs> Your hand, the first one. The answer is true or false? True. ถูกต้องอ่ะ true อ่ารวมคะแนน จากที่ที่เด็กสนุก ครูก็สนุก เด็กมีความสุข ครูก็มีความสุข มันคือได้ทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ได้ฝ่ายใดฝ่ายเดียวค่ะ เป็นความสุขที่อิ่มอะค่ะ เพราะว่าเราเห็นนักเรียนเรามีความสุขกับการเรียนวิชาของเรา สนุก ตื่นเต้น ครูมีอะไรใหม่ๆมาให้เรื่อยเลย นักเรียนชอบ เราก็มีความสุขค่ะ